ครับวันนี้เราก็จะมาแก้รูบิก EP สาวันนี้เราจะมาแก้สีอะไรดีเดี๋ยวเราจะลองสุ่มนะเห็นไหมสีอะไรสีเขียวมันซ้ำไปแล้วเอาสีนี้นะสีนดำเงินมาดูกันว่าเราจะสามารถแก้ได้หรือเปล่า

嗯。 อตุดเด

Hmm. เอ้ยเฮ้ยนี่แล้วนะครับใช้เวลา6นาทีนี่แม้จะไม่เก่งนะไซอย่าตื่นเด็กะไม่รักความพยายามนี่คือสิ่งที่สำเร็จ